อายุ 22 หมอเรียนอยู่ 23 อาจารย์เอกเรียนอยู่ปี 5 หมอผ่านแผนกตา หมอรู้ว่าตัวหมอเนี่ยตาสั้นตั้งแต่เกิด สั้นมากด้วย เพราะว่าหมอเกิดก่อนกำหนด แล้วหมอก็สายตาสั้นแต่เกิดเพราะว่าได้ออกซิเจน 100%ท่านรู้ไหมว่าเด็กที่เกิดก่อนกำหนดและน้ำหนักตัวน้อยๆเนี่ย8ขีด9ขีดเนี่ยส่วนใหญ่จะตาบอดหมดเลยนะคะ แต่หมอต้อยของท่านน่ะโชคดีที่ตาไม่ถึงกับบอด แต่หมอตาสั้นทันทีข้างละ800นะคะ ตั้งแต่เกิดเลยนะคะ แต่หมอไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็ใส่แว่นใส่คอนแทคเลนส์จนกระทั่งตอนอายุ 23 หมอเรียนแพทย์ปี 5 ผ่านแผนกตา เราก็มีการเอาไอ้ ophthalmoscope คือเครื่องส่องตาเนี่ยส่องดู eye ground ส่องดู eye ground คือส่องดูจอตานะคะ ดูเส้นประสาทตานะคะ จอตาข้างหลังลึกที่สุดในตาเนี่ย การส่องไปส่องมาเนี่ยทำให้เพื่อนของหมอเนี่ยร้องบอกอาจารย์ว่า อาจารย์ครับ ตาของนลินีมีอะไรก็ไม่รู้ ท่านเชื่อไหมว่าอาจารย์หมอตาเนี่ยก็เอาไอ้นั่น ophthalmoscope มาส่องตาหมอ และนับจากนั้นอีก2 อาทิตย์ หมอไม่ได้ดูตาของใครเลย มีแต่คนทั้งแผนกตามาดูตาของหมอคนเดียวนะคะ เขาบอกว่าจอตาหมอเสื่อม ตอนเล็กๆเกิดก่อนกำหนดใช่ไหมนะคะ หมอบอกใช่ค่ะ อาจารย์บอกหมอว่า พยายามเลือกเรียนอะไรที่ใช้สายตาน้อยๆหน่อยนะ แล้วหมอระวังนิดนึง ประมาณ 40 กว่า จอตาหมออาจจะลอก และหมออาจจะตาบอดได้นะ เป็นคำพูดที่ดีมากเลย เพราะทำให้หมอเนี่ยประสาทกินนะตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะคะ หมอก็ไปทำลาสิกแก้ตาสั้น แล้วหมอก็ไปหาลูทีนมากินก่อนที่ LC วิทจะออก มันมีขายในอเมริกา เพราะว่าเขาบอกว่ามันช่วยจอตาเสื่อม แล้วพอเรามี LC วิทหมออัดวันละ4 เม็ดเลยนะคะ ยิ่งมาเจอไฟกิฟฟารินชาแนลเนี่ยนะคะ แล้วท่านรู้ไหมว่าทุกปีหมอไปตรวจตากับรุ่นพี่ที่เป็นหมอตา เขาจะดูตาให้หมอทุกปีเป็นการตรวจวัดความดันตา หมอจะถามเขาตลอดเวลาว่าจอตาต้อยเป็นไงบ้างพี่ เขาก็บอกก็ดีนี่ อีกปีนึงหมอก็ถามจอตาต้อยเป็นไงบ้างพี่ เขาก็บอกก็ดีนี่ จนเมื่อเดือนมกราคมปีนี้ แกก็วางเครื่องมือแล้วถามว่าต้อยถามพี่ทำไมเหรอ ว่าจอตาต้อยเป็นอะไร พี่ไม่เห็นมันเป็นอะไรเลย หมอบอกท่านเลยนะคะว่ามันคือสิ่งที่ดีที่สุดในโลกเลยนะคะ คนที่คิดตั้งแต่อายุ 23 ว่าวันหนึ่งตัวเองจะตาบอดเนี่ยนะคะ แล้ววันนี้ได้ยินคำตอบนั้นเนี่ย หมอมั่นใจ 100% เลยนะคะ ในการกิน LC